สวัสดีครับ ผมวิเชียรจันทรุนนะครับ กรรมการสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ดวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันแอปหนึ่ง นั่นก็คือแอป QUEQ ครับผมQUEQ หน้าตาเป็นแบบไหน หน้าตาเป็นแบบนี้ฮะมีรูป ผู้ชายหรือผู้หญิงไงเนี่ยมีหนวดผู้ชายแน่นอนนะฮะมีหนวดกดเข้าไปปุ๊บนะครับแอปนี้เป็นแอปดังที่เขามีไว้สำหรับจองร้านอาหาร จองการแสดง จองธนาคารหรืออะไรต่างๆนะครับ ถ้าที่ท่านเห็นว่าเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยท่านจะต้องไปรอคิวนานหรือคนเยอะจองคิวไว้ล่วงหน้าสะดวกเมื่อเปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับ ท่านก็จะเจอ 4 ช่องตรงนี้นะฮะให้ลงชื่อจะลงชื่อใน Facebook Line Google อะไรต่างๆนะครับ ก็เลือกเลยสำหรับผมนะครับก็จะเลือกเข้าไปใน Line เสร็จแล้วปุ๊บก็ตกลง นะฮะเมื่อกดตกลงแล้วครับ มันก็จะขึ้นโชว์มาแบบนี้เลยครับ เมื่อเปิดเข้ามาปุ๊บนะครับ ท่านจะเจอ หัวข้อต่างๆ อันดับแรกเลยที่ขึ้นมานะฮะเป็นอุทยานแห่งชาติ 155 แห่ง ถ้าท่านอยากจะมาเที่ยวเกาะเสม็ด ท่านก็กดเข้าไปใน ตรงอุทยานแห่งชาตินี้เลยนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บขึ้นมาเลยฮะ อุทยานต่างๆ เมื่อเห็นแล้วนะครับก็เลือกเข้าไปที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าเกาะเสม็ดจังหวัดระยองนี่นะฮะ กดเข้าไปปุ๊บนะเลือกระบุวันที่จะเดินทางเข้า เนื่องจากผมเลือกวันที่ 1 ไปแล้วนะครับ ดังนั้นผมกดวันที่ 1 ซ้ำไม่ได้ ผมก็ต้องกดวันที่2กดวันที่ 2 ตรงนี้นะฮะเราจะเห็นไหมฮะตัวเลขโชว์ 2,756 ตรงนี้คือจำนวนนักท่องเที่ยวที่รับได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดโดยรวมมันจะมีหาดแม่รำพึง เกาะเสม็ดเขาแหลมหญ้า เกาะกุดี เกาะปลายตีน และก็เกาะทะลุรวมไปถึงเกาะอื่นๆที่เป็นเกาะบริวารของเกาะเสม็ดด้วยนะครับ ดังนั้นเขาบอกว่าอุทยานแห่งชาติ 4,000 คน แต่เกาะเสม็ดนะครับผู้ที่จะขึ้นมาบนเกาะเสม็ดจริงๆแล้วเนี่ยสามารถรับได้เพียงประมาณ 2,700 คนครับ ดังนั้นถ้าใครจองเข้า QUEQ ท่านก็จะเห็นโชว์ตรงเนี้ยว่าคนที่ จะเข้ามาอุทยานเนี่ยตอนนี้มันลดเหลือ 2,756 คนแล้วแสดงว่ามีคนจองเข้าไปแล้วเกือบ 1,300 คนนะครับ ส่วนใหญ่ก็คงน่าจะจองเข้ามาที่เกาะเสม็ดนี่แหละ นะเชื่อว่าอย่างนั้นนะฮะ เมื่อดูตัวนี้แล้วนะครับเราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไป ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไป ระบุใส่เบอร์โทรแล้วนะครับเลือกวันแล้ว ก็ดูประเภท โดยสารที่จะเข้านะฮะรถจักรยานเอาเข้ามาได้นะครับจักรยานยนต์อันนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเมื่อขึ้นมาบนเกาะแล้ว นะฮะรถจักรยานยนต์ที่ไม่มีใบอนุญาตจากอุทยาน ของเกาะเสม็ดจะไม่สามารถขี่บนเกาะเสม็ดได้นะครับรถยนต์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะรถบรรทุกรถใหญ่นี่มาไม่ได้อยู่แล้วเรือก็เช่นเดียวกันนะครับต้องได้รับการอนุญาตจากอุทยานก่อนงั้นนะฮะ ถ้าท่านมาเที่ยวโดยการขับรถมาเองจอดไว้ที่ฝั่งฝากไว้ที่ท่าเรือนะฮะก็กดอื่นๆได้เลย ขั้นตอนต่อไปให้ท่านเลือกจำนวนผู้เดินทาง ท่านมากี่คนท่านเลือกเท่านั้นเลยครับถ้ามา5ก็เลือก5ถ้ามา10ก็เลือก10นะฮะเมื่อท่านเลือก10ก็จะขึ้นให้ท่านใส่รายละเอียดผู้เดินทาง เลือก10คนก็จะมีนะ10ช่องให้ท่านระบุประเภทของผู้เดินทางชื่อนามสกุลรายละเอียดผู้เดินทางต่างๆเนี่ย ลงให้ครบทุก10คนถ้าเลือก5ก็ใส่5นะครับเดี๋ยวลองดู ถ้าเลือก5ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีให้ใส่5ช่องด้วยกันนะครับแต่ถ้าเลือก1ก็จะขึ้นมาแค่อันเดียว แบบนี้นะครับแต่ของผม ผมจะเลือกแค่คนเดียวแล้วกันนะจะได้ไม่ต้อง เบียดเบียน การเดินทางของท่านอื่นๆนะฮะผมเลือก ผู้ใหญ่ แล้วก็ชื่อผม วิเชียร จันทลุน โอเคคลิกต่อไป ท่านก็ต้องเลือกเวลา ในการเดินทางนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมา ท่านขับรถมาเองหรืออะไรมาเองต่างๆนะครับขอแนะนำว่าท่านเลือกประมาณช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองละกันนะครับทำไม นะเพราะว่าบางทีท่านเลือกเวลาช่วงเช้าเนี่ยแล้วท่านขับรถมาไม่ทันนะฮะ เลือกช่วงสายๆไว้จะดีกว่าแต่ถ้าในกรณีที่ท่านเลือกบ่ายโมงบ่ายสองแล้วนะครับเรือรอบสุดท้ายคือ 18.00 ถ้าท่านมาหลังเวลา 14.00 อันนี้ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรเพราะว่า หากท่านมีใบจองของ ห้องพักโรงแรมที่พักบนเกาะเสม็ดแล้วเนี่ย ท่านไม่ต้องห่วง ท่านไม่ต้องกังวลเลยเจ้าหน้าที่อุทยานให้ท่านขึ้นเกาะได้ครับตราบใดที่จำนวนผู้คนยังไม่เกินตามจำนวนที่กำหนด สามารถขึ้นมาได้นะเจ้าหน้าที่ อนุโลมให้ได้นะครับ เมื่อเลือกแล้ว ขอนี้อันนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับหลายๆคนอาจจะสับสนและก็มีคำถามมานะครับนั่นก็คือ เอ๊ะจองห้องพักมาแล้ว แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจำนวนผู้ที่เข้าพักมาเที่ยวที่เกาะเสม็ดเนี่ยเกิน 2,700 คนแล้ว อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่า ทางอุทยานเนี่ยได้กำหนดให้ห้องพักรีสอร์ทโรงแรมทุกที่บนเกาะเสม็ด รับลูกค้าได้เพียง 50% ของจำนวนห้องพัก ดังนั้น 2,700 คน กับห้องพัก balance กันพอดีครับ balance กันพอดีถ้าท่านมีใบจองห้องพักแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ขึ้นเกาะนะครับแต่ก็ต้อง เพื่อความชัวร์ แนะนำให้ท่าน ได้จองใน QUEQ ด้วยละกันนะครับผมเมื่อจองเวลาเรียบร้อยแล้วแต่ผมขออนุญาตกดไว้ที่ 8-9 โมงแล้วกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเบียดเบียนคิวของท่านเปล่าๆนะฮะนี่เป็นการสาธิตเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็กดยืนยันนะครับเมื่อกดยืนยันแล้วตัวนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ท่านก็สามารถคลิกเข้าไปดูในรายละเอียดการจองได้นะฮะพอท่านเดินทางมาถึงอุทยาน เกาะเสม็ดนะครับหรือท่าเรือท่านก็สามารถแสดงตรงนี้ให้กับเจ้าหน้าที่อุทยานได้ดูได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะฮะขั้นตอนง่ายๆครับ 1 จองห้องพัก 2 จอง QUEQ และก็ 3 เดินทางเลยครับผมสำหรับวันนี้ครับผมก็ต้องขอจบการรีวิว QUEQ ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าผมจะมารีวิวแอปพลิเคชันอื่นๆให้ท่านได้รู้จักแต่ท่านใดมีข้อสงสัยข้อซักถามเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชัน QUEQ หรือการเดินทางข้ามเกาะเสม็ดนะก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็จะพยายามตอบให้ได้นะครับสำหรับในทุกคำถามละกันนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ